ทำไมออเดอร์เด้งรัวแปลกๆ
ยูหา
ทำอะไร
ที่มันเดียวก็ก๊อกเล็กเลยต้องรอย
อะไร200
ส้มเจน
ไม่ใช่ ทำอะไรเมื่อกี้ ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
ปฏิเสธไม่ได้เลยอ่ะ
ขายเท่าไหร่
ทำไมตกใจแบบนั้นนะ
<laughs>
มันมีกรรมอะไรตั้งอลุยอ่ะ พูดยังไม่จบ
200
อีมันเราก็แก๊ก 290
ไม่ใช่ เมื่อกี้ เขานั่ง control ad อยู่ ขึ้นมา150 150รัวเลย มาจากไหน
ไอ้ยาดุ้งเลยดุ้งจริงนะ
150ต้นทุนยังไม่หลุดเลย
คนรู้ไม่กว่าจบเล่นกอกเล็กกันที่มันเรากอกเล็กแต่เดียว
ใครเป็นคนพูด
ทุกคน
ใครคนลดราคาให้
บี
มัน290
ตัวเองไล่บีออกจากบริษัทตัวเองเลยบีทำราคา
ไอแนนแน่เลย
แน่มันจะไปทำได้ยังไง
หายบินใหม่ครับไล่ออก ยาสีฟัน150 บาท เดี๋ยวคอยดูส้มเจนนะ
เขาไม่ได้ขาย 150
ดูทำไมไม่ห้าม ทำไมไม่ห้ามแบบนี้ จัดการแบบนี้ด้วย อ๋อเล่นอยู่ทำให้รู้บัญชีเลย <laughs> โอเคค่ะ
เขาต้องไปฝึกตกใจใหม่อ่ะแบบอุ๊ย
ไม่ต้องขาย
โอ้
ดูสั่งกัน ดู150ไง <laughs> ตายพอดี เอา ไม่ย่ำมือ เอาตะเอาอะไรไหมไปจบไป